สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาไปจนถึงวันที่สิบห้าเมษาโดยประมาณนะคะ ซึ่งเราก็จะจัดทำคลิปวิดีโอคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนและปักหลังของเดือนไว้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆเดือนนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์นี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัว และในขณะนี้ดาวพระราหูได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตา มาอยู่ในเรือนการเงินของคุณนะคะ ดาวพระราหูก็จะเจอกันกับดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวคู่มิตร และดาวพระราหูก็ได้ทำมุมโยกกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งราหูและเสาร์ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะเมื่อทำมุมโยกกันแบบนี้ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความสำเร็จ มีเรื่องของโชคฟลุกๆเข้ามา มีเรื่องของเงินทองแบบที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง แต่อย่างไรก็ตาม ดาวพระราหูก็ยังโคจรมาเจอกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรู อย่างดาวพระพุธด้วยเช่นกัน เรื่องของเอกสาร การเงิน การทอง การบัญชี คำพูด การเจรจาต่างๆอาจจะมีปัญหาติดขัดนะคะ ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีกุมนั้นใจเย็นๆ รอบคอบ คิดก่อนพูด อย่าทำอะไรเพียงเพราะอารมณ์ อย่าพลีพลาม อย่าใจร้อนจนเกินไปค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีทางไปของมัน และก็ราบรื่นได้ ถ้าเราจะพิจารณาในด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุม ในระยะครึ่งเดือนแรกนี้คุณจะมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น การจัดการงานต่างๆ คุณจะทำได้ดีขึ้นนะอะไรที่เคยไม่ลงตัว อะไรที่เคยอึดอัด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอึดอัดใจหรืออึดอัดในการทำงานร่วมกับใครบางคน หรืองานมันรู้สึกติดติดขัดขัดไปหมด มันไม่ค่อยโฟลว์ในระยะครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้ มันก็จะเริ่มโฟลว์มากขึ้น มีเกณฑ์ดำเนินงานเป็นขั้นเป็นตอน มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุน ช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องพึ่งพาตัวเองมากนะคะมีทั้งหลายเรื่องเลยที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องของคนบริวารลูกน้อง การเข้าหาลูกค้าการคุยกับหัวหน้างาน หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องคิดในเวลาเดียวกัน ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความเครียด แต่ในช่วงระยะปักแรกของเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณเริ่มจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างลงตัว คุณ balance ได้ในเรื่องของการงาน พยายามใช้ชีวิต พยายามปรับเรื่องของการงานแล้วมันลงตัวทำให้คุณมีเวลาเหลือพอค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาอาจจะน้อย แต่ในระยะหลังๆคุณวางแผนได้ดีขึ้นนะคะ อะไรที่ทำไม่ทันคุณก็พูดตรงๆขอเลื่อนขอผ่อนผันได้คุณจะมีวิธีการที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดประมาณนี้ค่ะ และชาวลัคนาราศีกุมจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการงานเข้ามาด้วยบางคนได้รับข่าวในเรื่องของการโยกย้ายหรือบางคนต้องเดินทางบ่อยค่ะไม่อยู่ติดกับที่ต้องเดินทางบ่อยเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆไปจังหวัดนั้นสามวันต้องเดินทางกลับมาอีกตรงนี้อีกประมาณ สามสี่ วันแล้วค่อยกลับที่เดิมหรืออยู่ที่เดิมได้ประมาณ สามสี่ วันต้องมีเกณฑ์การเดินทางอีกแล้วหัวหน้างานให้ไปอบรมไปสัมมนาลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะคือเดินทางบ่อยมากในระยะเดือนเมษายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ประการต่อมาคุณยังมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะตำแหน่งไหนที่คุณคาดหวังคุณอยากจะได้รับก็มีโอกาสที่จะได้รับแต่ก็ต้องดูให้มัน balance ด้วยนะอย่างเช่นปีที่แล้วคุณได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วปีนี้มันจะได้รับอีกมันก็เป็นอย่างนั้นค่อนข้างยากค่ะ แต่ถ้าชาวลัคนาราศีกุมท่านใดได้รับโอกาสนั้นมาแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะหรือบางคนไม่ได้ปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะแต่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของสถานที่ ปกติอยู่สาขาใหญ่ตอนนี้ต้องออกไปที่สาขาเล็ก นะคะปกติอยู่ที่สาขาจังหวัดหนึ่งตอนนี้ต้องย้ายเข้ามาสาขาในกรุงเทพลักษณะนี้ก็ได้หรือมีการจัดโต๊ะทำงานใหม่ย้ายบริบทรอบๆโต๊ะทำงานใหม่ลักษณะนี้ก็ได้ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมจะมีงานเยอะมีงานยุ่งค่ะ และในระยะนี้นะคะถ้าคุณจัดการเรื่องงานไม่ลงตัวนะมันอาจจะพัวพันไปถึงช่วงปลายเดือนแล้วก็ช่วงวันหยุดสงกรานต์อาจจะไม่มีความสุขในวันหยุดมากพอคือต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานต้องคิดตลอดอะว่าเอ๊ะในช่วงในช่วงวันหยุด สามสี่ วันห้าวันตรงนี้เนี่ยหลังจากหยุดแล้วเราต้องจัดการอะไรต้องทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้จัดการให้มันเสร็จให้มันรอบคอบตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เลยก็จะดีมากนะคะคุณจะได้หยุดสงกรานต์อย่างสบายใจ ระยะนี้ชาวลัคนาราศีกุมอย่าพยายามประมาทนะคะจะมีคนคอยจ้องคอยจับผิดคอยเพ่งเล็งต้องทำตัวให้ดีต้องวางตัวให้ดีค่ะการพูดการเจรจาการทำงานต่างๆมันจะมีคนคอยมองคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็ตาม อย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย อาจจะมีปัญหากับลูกน้องบริวารได้ง่ายๆในระยะปักแรกของเดือนเมษายนหลายๆคนลูกน้องบริวารสร้างปัญหาให้หรืออยู่ๆก็ลาออกกระทันหันอยู่ๆก็ป่วยกระทันหันทำให้งานติดขัดไม่โฟลว์ต้องตั้งสติให้ดีค่อยๆแก้ไปทีละจุดอะไรแก้ได้ให้ทำก่อนอะไรที่ยังแก้ไม่ได้ค่อยๆคิดค่อยๆหาทางออกปรึกษาคนรอบข้างหรือชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีลูกน้องแข็งข้อถกเถียงคุณ นะคะหรืออาจจะเหมือนกับคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วมีลูกหลานที่มั่นใจในตัวเองไม่ค่อยฟังว่านอนสอนยากโอกาสแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ในด้านการเงินการทองยังถือว่าหมุนได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมถ้าคุณจัดการได้ดีนะ เรื่องที่ติดขัด เรื่องที่เคยเป็นปัญหาอึดอัดใจ เรื่องราวเหล่านั้นจะเบาลงได้มากเลย ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกุมก็คือยังมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามาค่ะ มีโอกาสได้โชคจากคนเพศหญิง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง หรือเพื่อนคุณที่เป็นเพศหญิง และลูกน้องบริวารคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณที่เป็นเพศหญิงด้วย มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมจะใช้เงินเยอะไปกับการเดินทาง ใช้เงินเยอะไปกับการท่องเที่ยว ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการช้อปปิ้งหรืออาหารการกินค่ะ การสังสรรค์การปาร์ตี้ด้วยลักษณะนี้นะคะ การเดินทางแน่นอนค่ะ หลายๆคนวางแผนท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดหรือเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ก็มีเกณฑ์ที่จะปาร์ตี้สังสรรค์กันภายในครอบครัวให้เงินคุณพ่อคุณแม่ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกเลยนะว่ายิ่งคุณทำบุญหรือว่ายิ่งรู้จักการแบ่งปันเนี่ย โชคลาภก็จะยิ่งวิ่งเข้าหา ไม่ตระหนี่ไม่เอาแต่ตัวเองมากจนเกินไปนะ หลายสิ่งหลายอย่างโอกาสดีๆต่างๆ ความดีบุญกุศลที่เคยทำก็จะเข้ามาเกื้อกูลดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ประการต่อมาในเรื่องของสุขภาพ ให้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังในเรื่องของสายตาค่ะ บางคนใช้โทรศัพท์มากเกินไป หรือว่าอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กมากเกินไป อาจจะทำให้ตาเมื่อยตาล้า บางคนต้องตัดแว่นนะคะ ใส่สักหน่อยก็ดีถ้าเป็นแว่นกรองแสงนะ ถ้าต้องอยู่หน้าจอประจำนะคะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะมีเรื่องของการผ่าต้อ ต้อตา ต้อกระจกต่างๆ ชาวลัคนาราศีกุมให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถใช้ถนน อย่าพยายามไปไหนในยามค่ำคืน อย่าไปในที่เปลี่ยว และอย่าไปไหนดึกดึกดื่นดื่นคนเดียวตามลำพังนะคะ พาเพื่อนไปด้วยพาญาติไปด้วย ชาวลัคนาราศีกุมคะ ในระยะปักแรกของเดือนเมษายนนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อยก็ดีนะคะ มันมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะมีความเครียดจนทำให้เป็นไมเกรนหรือความเครียดลงกระเพาะอาหาร หรือเครียดมากๆจนปวดตา เครียดมากๆจนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้ระบบขับถ่าย อันนี้ต้องดูให้ดีเลย บางคนนอนหลับแบบหลับๆตื่นๆ หลับไม่เพียงพอ หลับไม่สนิทนะคะ แล้วมันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังให้มาก ยิ่งใครมีโรคประจำตัวก็ทำตามคำแนะนำอย่างใกล้ชิดของแพทย์และหมอนะคะ ท่านใดที่ไม่มีโรคประจำตัวก็อย่าเพิ่งชะล่าใจ ดูแลในเรื่องของการออกกำลังกาย การพักผ่อนและอาหารการกินให้ดีค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งอย่างมาก ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่จะทำการโคจรโยกย้ายราศีแล้ว ถือว่าส่งผลดีต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ชาวกุมท่านใดที่ผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง และขอน้อมรับพลังบุญ พลังกุศลที่คุณเคยก่อร่างสร้างมา ให้เกื้อกูลผลักดันดวงชะตาของคุณให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ